นี่ว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปไป
อะไรครับ แซบเวอร์ คืออะไรครับ ร้านอะไรครับ
อร่อยอร่อยมาก
อร่อยมาก
อร่อยเกินเหตุอ่ะ
ไม่ถอยมาใหม่นะ
สมบัติพ่อ
เดี๋ยวกูจะขโมยอยู่
โอ้ไม่ขายวะ
รอให้แกเมา ไม่ใช่ไปไม่ใช่ไปโดนรถสอยเลยเหรอเนี่ย
โอ้ย เฮ้ยเขายืนอยู่นี่
ไม่ไม่ ไม่ ไม่
ไม่อย่างนั้นเลย
โอ้เจอผมไปบ้านโอ้ยที่แม่งโคตรน่ากลัวเลยกลัวแบบว่านึกถึงตอนที่แบบดูข่าว บึ๊บอะไรโอ้ยแบบได้ยินเสียงแล้วแบบตายกันแบบ
เขาทำอะไรเขาน่ะ
ถ่ายรูปร้าน
หาหาเลขที่รถ
เซิร์ฟเวอร์ เอาไปเช็คล้มปึ๊บ
อันนี้ เนี่ยไก่ไก่แซบเวอร์ครับก๋วยเตี๋ยวไก่แซบเวอร์
มันต้องมีการชิมด้วย
เป็นไงครับเชล
หมึกดำ
ยก ยกนิ้วโป้งนี่หมายความว่าโป้งแล้วโป้งแล้วเหรอโกรธใช่ไหม
มึงเอาอะไรให้กูแหละ
เฮ้ยแล้วเอ้าถ้วยนี้เขาไม่ได้เขี่ยบุหรี่ไปแล้วเหรอ
น้ำซุป ซุปเท้าไก่
เรียกสุภาพด้วย
ซุปเท้าไก่
น้ำต้มศพไก่
เอา ไปแล้วมั้งไอ้จิมนอนแล้วว่า
อืม
ฮะ เรียบร้อยครับน้อยปิดร้าน